สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่ใหม่จะมาสอนเรื่องเศษส่วนซ้อนค่ะ เศษส่วนซ้อนเนี่ยเคยมีเด็กขอพี่มานานแล้ว แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีวันนี้พี่นึกขึ้นมาได้นะคะ ก็เลยทำเศษส่วนซ้อนให้ดูกันดีกว่า เรื่องนี้เนี่ยจะได้ใช้ในตอนน้องอยู่ป.6 ค่ะป.6 สอบเข้าม.1 ก็มีเรื่องนี้นะคะ พี่ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาดูกันเยอะแล้วก็ ใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ใครกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่เนี่ยพี่ขออวยพรนะคะ ให้น้องๆทุกคนสอบติดสอบผ่านทุกๆอย่างได้เกรด 4 กันทุกคนเลยนะคะมาดูกันเลยจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าน้องทำเศษส่วนปกติได้ น้องก็จะทำเรื่องนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแค่การหาตัวหารให้เจอแค่นั้นเอง มาดูกันเลย ข้อนี้นะคะ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
2ส่วน7แล้วก็ส่วน4อีกรอบหนึ่ง เรื่องนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ น้องจะต้องหาเครื่องหมายหารที่ใหญ่ที่สุดให้เจอ เครื่องหมายหารที่ใหญ่ที่สุดคืออะไร เครื่องหมายหารของพี่นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเขียนเศษส่วนเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูก่อน สมมุติเราเขียนเศษส่วนใช่ไหมคะ ถ้าพี่เขียนว่า7ส่วน2อย่างเงี้ย ตัวบนคือ ตัวตั้ง และตัวล่างคือตัวหารเสมอ ถ้าพี่จะเปลี่ยน7ส่วน2ให้กลายเป็นสัญลักษณ์การหารเนี่ย มันก็จะเป็น7หาร2ใช่ไหมคะนี่คือ concept ที่น้องต้องรู้ ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวโจทย์ค่ะ2ส่วน7ส่วน4ให้น้องหาเครื่องหมายหารที่ใหญ่ที่สุด เครื่องหมายหารของพี่นะคะ พี่หมายถึงขีดนี้ค่ะ ขีดเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องหมายหารของพี่นะ งั้นอันที่ใหญ่ที่สุดก็คืออันนี้ นั่นก็คือก้อนบนกับก้อนล่างหารกันค่ะ ให้น้องมองว่านี่คือก้อนนะคะ ก้อนนี้หารอยู่กับก้อนนี้ มันก็คือ2ส่วน7หาร 4 แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็หารแบบปกติได้เลย2ส่วน7เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน 4 นี่คือ4ส่วน1ใช่ไหม พอกลับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็น1ส่วน4แล้วน้องก็ตัดตามปกติได้เลยค่ะ มันก็จะเป็น2 1 2 2 2 4 เศษคูณเศษได้1
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
7 2 14 เสร็จแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย มา ข้อต่อไปค่ะ โอ้โห ยาวมาเลยนะคะ อะไรเนี่ย ดูค่ะ 3ส่วน3ส่วน4ส่วน5ส่วน8ส่วน10กี่ชั้นคะเนี่ย ทำแบบเดิมค่ะ ให้น้องหาเครื่องหมายหารที่ใหญ่ที่สุด อยู่ไหน นี่ไง เส้นนี้ยาวสุดนะคะ เส้นนี้ยาวสุด น้องก็มองว่ามันคือก้อนที่หารกันอยู่ค่ะ ก้อนบน นี่คือก้อนบน หารกันกับ ก้อนล่าง พี่จะเอาออกมาเขียนเป็นการหารนะคะ ก็จะได้ว่า พี่เขียนก้อนบนก่อนเป็นตัวตั้งนะ ก้อนบนคือ3ส่วน3ส่วน4นี่คือก้อนบน มือสั่นเล็กน้อยนะคะ <laughs> หารกับ ก้อนล่างค่ะ ก้อนล่างคือ5ส่วน8ส่วน10แยกก้อนบนก้อนล่างเสร็จแล้ว ทีนี้ในตัวแต่ละวงเล็บเนี่ย มันซ้อนอีกใช่ไหมคะ น้องก็แยกอีกรอบนึงค่ะ เครื่องหมายหารที่ใหญ่ที่สุดอยู่นี่ อยู่นี่ แยกก้อนใหม่ ก้อนบน ก้อนล่าง ก้อนบน ก้อนล่าง แล้วก็เอาไปเขียนเป็นการหาร วงเล็บแรกนะคะ ก็จะเป็น 3 หารกับ เศษ3ส่วน4หารกับวงเล็บหลังค่ะ5ส่วน8หาร10แค่นี้เอง ทำในวงเล็บให้เรียบร้อยค่ะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
วงเล็บแรกนะคะ 3เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกลายเป็น4ส่วน3หารกับวงเล็บหลังค่ะเศษ5ส่วน8เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจาก10ส่วน1กลายเป็น1ส่วน10แล้วก็ตัดตามปกติ ตัดจ้า หมด5 1 5 5 2 10 ค่ะ ก้อนหน้านะคะ ก็จะเป็นเลข4ค่ะ ก้อนหลัง หารกับ เศษ1ส่วน16 เหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน 16 ส่วน 1 ก็เขียน 16 เฉยๆ 4 คูณ 16 ก็จะได้ 64 ได้คำตอบแล้วค่ะ เห็นไหม มองก้อนให้ออกนะคะ มองเป็นก้อนๆเนี่ยแหละ อ่ะ ข้อต่อไป อุ้ย อะไรเนี่ย ยาวมาเลยนะคะ เคยมีเด็กคนหนึ่งมาคอมเมนต์ถามพี่ว่า ให้พี่ทำเรื่องเศษส่วนพวงองุ่น พี่ก็งงอยู่พักหนึ่ง เศษส่วนพวงองุ่นคืออะไรวะ แล้วพี่ก็ไป search หา สุดท้าย อ๋อ อันนี้มันเหมือนพวงองุ่นใช่ไหม อันนี้เป็นก้านองุ่นไหมคะ แล้วก็มีข้างล่างเนี่ยเป็นก้อนกลมๆองุ่นอย่างนี้ปะ เนี่ยพวงองุ่นใช่ไหม ได้อยู่นะ ได้อยู่ค่ะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เราก็มองเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่คราวนี้ถ้ามองเหมือนเดิม ก็คือให้น้องหาเครื่องหมายหารที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ ทุกคนหาเจอค่ะ เส้นไหนยาวสุด มันก็มีอยู่เส้นเดียวเนี่ยแหละ ก็คือเส้นบน เส้นบนยาวสุด แปลว่า 1 หารอยู่กับไอ้ก้อนข้างล่าง แต่ปัญหาก็คือก้อนข้างล่างเนี่ยแบบ รุงรังเหลือเกินค่ะ ถ้าเจออย่างนี้เนี่ยให้น้องจัดการกับข้างล่างสุดก่อน อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอ ย่อลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเขียนไม่พอ อ่ะ พี่ให้น้องทำจาก ล่างสุดนะคะ โดยเราจะมองไปทีละสี อ่ะ ขอเริ่มจาก สีม่วงนะคะ อ่ะ ก้อนสีม่วง พี่จะจัดการกับก้อนสีม่วง ก้อนสีม่วง 3 บวกกับเศษ1ส่วน3อ่ะ เบสิกมากทุกคนต้องทำเป็นแล้วนะคะ ป.6 น้องก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ปะ อันนี้ส่วน1 น้องก็คูณ 3 คูณ 3 ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็น9ส่วน3 บวกกับเศษ1ส่วน3 ก็จะได้10ส่วน3 อ่ะ สำเร็จไปแล้ว1ก้อน สิ่งต่อไปที่น้องต้องทำนะคะ สีม่วงนี้โดนใครทำอะไรเป็นสิ่งต่อไป นี่ค่ะ โดน1หารมัน เปลี่ยนสีหน่อยค่ะ พี่ขอใช้สีเขียว สีเขียวนะคะ สีเขียวสิ่งที่ต้องทำก็คือ 1 หารกับ ก้อนสีม่วงเมื่อกี้ได้10ส่วน3 1ไปหารอันนี้ก็คือ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
1 คูณ10ส่วน3เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ต้องกลับเศษเป็นส่วนสิ1คูณ3ส่วน10ก็ต้องได้3ส่วน10ก้อนสีเขียวได้3ส่วน10สิ่งต่อไปที่ต้องทำก้อนสีเขียวทำอะไรกับใคร นี่ไง บวกกับ3พี่ขอเปลี่ยนสีเป็นก้อนสีส้ม เราจะทำไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ก้อนสีส้มนะคะ3บวกกับก้อนเขียว ก้อนเขียวคิดไว้แล้วคือ3ส่วน10เหมือนเดิมค่ะ ทำส่วนให้เท่ากัน บวกใช่ไหมคูณ10เข้าไปค่ะ คูณ10ส่วน10อันนี้3ส่วน1ด้านซ้ายก็จะเป็น30 30บวกกับ3กลายเป็น33ส่วน10สำเร็จไปอีกหนึ่งสี ตอนนี้มาถึงสีส้มแล้วนะคะ ต่อไป สิ่งที่ต้องทำก็คือสีส้มต้องไปเจอกับเลข1ค่ะ พี่ขอใช้สีฟ้า สีฟ้านะคะ ขอย้ายไปทำ ข้างบนได้ไหม ตรงนี้ก่อนก็ได้ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าคือเอา1ไปหารกับก้อนส้ม 1 หารกับก้อนส้มเมื่อกี้ได้33ส่วน10 1ไปหารอะไรก็กลับเศษเป็นส่วนเลยนะคะ กลายเป็น10ส่วน33ก้อนสีฟ้าเสร็จแล้ว เจอกับใคร เจอกับไอ้นี่ เอาก้อนสีฟ้าไปบวกกับ3พี่ขอใช้สีอะไรดี สีเขียวเข้มแล้วกันเนาะ วงแป๊บหนึ่ง ก้อนสีเขียวเข้ม ก็คือให้เอา3ไปบวกกับก้อนสีฟ้า10ส่วน33ก็ทำส่วนให้เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ ทำส่วนให้ได้33อันนี้3ส่วน1ก็คูณด้วย33ทั้งเศษและ ส่วน นี่นะคะ ด้านซ้ายได้ 99 ส่วน 33 บวกกับ 10 ส่วน 33 บางที่เนี่ยพี่ก็คิดเลขในใจไปเลยนะคะ
Oh my God, who the hell
น้องต้องฟังนะคะ น้องดูอย่างเดียวเนี่ยน้องอาจจะ
cares?
ทำไม่ได้นะคะฟังแล้วก็เขียนตามพี่ไปด้วยจะได้เข้าใจนะคะ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัด
99 บวก 10 จะได้ 109 ส่วน 33 เขียวเข้มเสร็จแล้วค่ะ ก็สีเขียวเข้มได้ 109 ส่วน 33 สิ่งสุดท้ายเขียวเข้ม นี่โดน 1 หาร จบลงตรงนี้ค่ะ พี่มาทำด้านบนนะ 1 หารกับ 109 ส่วน 33 1 หารอะไรก็กลับเศษเป็นส่วนเลยค่ะ ได้ 33 ส่วน 109 เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม น้องต้องไล่จากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าเจอไอ้พวงองุ่นเนี่ย ชื่อน่ารักเนาะ เศษส่วนพวงองุ่นค่ะ พี่ชอบนะคะ <laughs> ก็ จบลงแล้วนะคะ คลิปนี้ ถ้าพี่ สอนแล้วน้องรู้สึกว่ามีประโยชน์กับน้อง น้องก็ฝากพี่ฝากแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะ ทำเรื่องดีๆมาให้น้องดูอีกนะคะ ไปแล้วค่ะ